แสนงามฟ้าสีเข้มสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ไหนไม่รู้ เอ้าทะเลแสนงาม
โยเฮ้ยเพื่อนวันนี้มาดูชายหาดวงอมาตย์ชายหาดวงอมาตย์นั้นเป็นทะเลที่สดใส
ฟ้าสีขามสดใส มองไม่เห็นเรือใบ
น้ำใสและเล่นได้
แล่นอยู่ไหน
และมี
ไม่รู้
ชายหาดที่งดงามชายหาดที่งดงามแล้วก็มีที่พักแบบสบายสบาย ท่องเที่ยวสไตล์ไปหาดลึกลับก็ยังใกล้ กุ้งหอยปูปลาและมีมากมาย กุ้งหอยปูปลานั้นอยู่ในทะเลและมีมากมาย
นี่เพื่อนๆฉันไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคืออะไร
แต่ฉันนั้นมองไม่เห็นเพราะฉันไม่ได้ลงเล่นน้ำมีเขียดไหม
มันอยู่ที่น้ำด้วยนะตรงทะเล มันอยู่ในใต้ทะเลนะฮะที่เอาบุจำบุจำบุจำบุจบุจำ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 โบจำโบจำโบจำโบใช่จำเบิดจำเบิด เอาจำเมอเลยเนอะ เขากำลังเหอหอยเหอปูเหอเปอนี่
หอยขาวด้วย หอยขาวด้วย